ฮัลโหล ฮัลโหล ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนลงลูฟี่นะ raid ลูฟี่นิกานะน้องชายนะ ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่มีลูฟี่6ดาวนะครับสำหรับแบบ EVO ไปแล้วขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยน้องชายนะ ก็จะใช้เป็นตัวหลักนะ แล้วก็จะใช้ S นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราก็เข้าไปดูกันในเกมเลยนะน้องชายนะ ไป โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะน้องชายนะครับผม ตัวแรกแล้วก็ฟาร์ม speed ปกติไปเลยนะ ไม่มีอะไรนะครับผม กดคูณ3ไปเลยนะน้องชาย ก็ผมจะเริ่มวางตัวตั้งแต่ wave 4นะน้องชาย ผมจะฟาร์มตังไปก่อนเลย4 wave แล้วก็รอเลย รอก่อนเลย เนี่ยผมก็จะเล่นตรงนี้แหละ เล่นตรงกลางนะ ไม่มีอะไรน้องชาย อ่าฮะ เดี๋ยวพอถึงเว็บ3แล้วผมก็จะกดคูณให้มันเหลือคูณ1นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูกันช้าๆน้องชายมันง่ายนะ มันไม่ยากเลย ง่ายแบบง่ายมากอ่ะ ง่ายจัดอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่ไม่ต้องไปวิ่งหาผลปีศาจเลยอะเดี๋ยวเล่นให้น้องชายดูไปก่อน นี่ครับ wave 4ผมก็จะวางลูฟี่ S ตัวเดียวพอ วางตัวหนึ่ง2ตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วาง S ตัวหนึ่ง ก็น้องๆก็อัพกันสักเวลหนึ่งอ่ะ เวลสักเวลประมาณเวล100อ่ะ ก็น่าจะพอเล่นได้น้องชายนะ วางไปเลย2ตัว วาง S ไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็กลับมาฟาร์มตังนะ ไม่มีอะไรมาก เนี่ย ฟาร์มไปเลย เราแวะดูๆหน่อยก็ได้นะ เผื่อผลมัน drop นะ เดี๋ยวผมน่าจะวางลูฟี่สักตัวหนึ่ง โอเค wave 5นี่ผมจะวางหนวดดำไปเลยนะน้องชาย เพื่อแบบความสะดวกสบายในการเล่นของเรา แล้วเดี๋ยวเราค่อยอัพเงินนะ อยากมีเงินแล้วค่อยๆวางลูฟี่ไปนะน้องชาย พี่ก็จะเล่นให้ดูช้าๆเลยนะน้องชายให้ผ่านกันทุกคนนะ เล่นง่ายๆหน่อย เราไม่ต้องรีบไม่ต้องไปกันเร็วๆนะ ใครอยากกอคลิปกออะไรไปเร็วๆก็ จัดการกันเองเลยน้องชาย โอเคแล้วก็วางตัวที่5นะเดี๋ยวต่อไปผมว่าผมวางหนวดดำอีกสักตัวดีกว่า ค่อนข้างจะสำคัญนะ เนี่ยดูดิแค่6ดาวแบบก็สุดจัดแล้ว damage มันก็สุดจัดแล้วน้องชาย ไม่ธรรมดาเนี่ยลูฟี่หรอก ฟาร์มเงินไป ตอนนี้ wave แล้ว wave 7แล้วเดี๋ยวเราเริ่มอัพ S สักหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวมอนสัก wave 7 wave 8นี่มันน่าจะวิ่งเร็วด้วยนะ มาดูไปนะเล่นเรื่อยๆนะไม่ต้องคิดอะไรมากใช่ ว่างๆแล้วก็ไปวิ่งหาผลบ้างหาอะไรบ้างนะ เว็บ8โอเค เดี๋ยวเราก็มาอัพ S ก่อนนะ จะตีพวกแอร์พวกอะไรแรงๆหน่อยน้องชายนะแล้วก็พวกมีตัวพวกธาตุด้วยนะ ลูฟี่ผมจะวางลูฟี่ให้ครบ8ตัวนะครับผม วางให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอัพที่หลังก็ได้นะลูฟี่อ่ะมันตีแรงอยู่แล้วนะ เนี่ยเราก็อัพไปสักตัวละขั้นหนึ่งสองขั้นอะไรเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนจะมีตัวหลุดนะน้องชายนะ ไม่เป็นไรนะก็ไม่ต้องซีเรียสนะตัวหลุดเราก็เก็บได้แล้วเดี๋ยวเรามาวาง S ข้างหลังนะ เพราะยังไงก็ น่าจะตายอยู่แล้ว แล้วก็ดูเลือดมันด้วย อ้าวแม่งไม่รอดว่ะจริงๆไม่ต้องวางนะ <laughs> แม่งมาไม่ถึงนะเนี่ยเราก็ไล่อัพ ลูฟี่ไปนะครับผม900อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มอนเริ่มเยอะนะ บางตัวมันก็ไม่โดน slow ผมว่าผมต้องวางหนวดดำเพิ่มอ่ะ สักตัวสองตัวอะไรเงี้ย วางนี้สักสองตัวนะ โอเค แล้วก็ฟาร์มตัง เงินเหลือ 15,000 นะ ผมว่าผมจะอัพ S ไปเลย ชิวๆ พยายามวางหนวดดำให้มันโดน slow ทุกตัวน้องชาย เพราะว่า wave หลังๆอะมอนแม่งจะวิ่งเร็วไง แล้วมันก็เยอะด้วย นี่ wave 11แล้วนะ ผมจะฟาร์มตังแค่ถึง wave 12นะน้องชาย เราก็ไล่อัพลูฟี่ไปขั้น930นะ ผมไม่รู้นะผลมันเกิดหรือเปล่านะผมโฟกัสกับเกมอยู่ ไอคนที่ฟาร์มผลอ่ะแบบเล่นแบบ3 wave เรียวก็ได้นะ ไม่ก็แบบ6 wave รีอะไรเงี้ย แล้วก็วิ่งหาเอา แต่ส่วนตัวแล้วผมก็ว่ามัน drop ยากนะ นี่เหลือตัวอะไรตัวแอร์โอเคตายห่าไปแล้ว wave 12นะผมว่าอัพตัวฟาร์มเงินนะ wave สุดท้ายนะน้องชาย เนี่ย wave 13แล้วผมก็จะอัพลูฟี่ให้ตันไปเลย แล้วก็ไล่อัพให้มันตันทีละตัวนะ หรือไม่อัพ S ก่อนก็ได้ ถ้าแบบตัวธาตุหลุดอะไรเงี้ย เนี่ยแค่นี้เราก็ผ่านแล้วนะชิวแล้วนะ แล้วก็อัพ แล้วกดคูณได้แล้วตอนนี้ แล้วก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆก็อัพให้ตันทุกตัวนะลูฟี่นะ มันไม่ตันหรอก มันจะเป็นขั้น 37,000อะน้องชาย จะพูดว่าอัพตันก็ไม่ถูกนะ อัพขั้น 37,000ครับผม นี่ตัวนี้ยัง เนี่ย ตี2 ล้าน แล้วมันแบบตีแบบชนะทางด้วยใช่ปะมันเป็นธาตุแสงอ่ะ ค่อนข้างจะตีชนะทางธาตุมืดนะ เงินเหลือก็เอามาอัพ S นะ วาง S แล้วก็อัพไป เฮ้ยแม่งมีตัววิ่งเร็วไปด้วย โอ้โห แต่ว่ามันไม่หลุดไปนะ กดคูณ3อะ แรกๆน้องชายอาจจะเล่นช้าๆก่อนก็ได้นะ เนี่ย easy ไหมดูเลือดไคโดดิ300M เหรอ โคตรชิลโคตร easy เดี๋ยวผมไป วิ่งดูผลปีศาจเอ้ยผล drop ด้วยเนี่ย เห็นนะผล drop ได้ผลด้วยเป็นไงล่ะ มันวิ่งหาวิ่งดู wave 15ทีเดียวเลยก็ได้นะน้องชายนะ กดคูณ1แล้วก็วิ่งหาอะไรเงี้ยครับผม โอเค ตอนนี้ก็จบแล้วนะ เป็นไง ง่ายไหมทุกคน เป็นไง ง่ายปะล่ะง่ายปะล่ะ ถ้าใครอยากเล่นตามคลิปก็ตามคลิปเลยนะน้องชายนะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่ไปละ โอเคครับผม